ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยนะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมเราก็จะเข้ามาทำการเล่นนะครับผมในโหมดวันระเบิดกันดีกว่านะครับผมมานะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะเข้ามาฝากนะครับผมในส่วนของกิจกรรมของสายฟรีกันบ้างนะครับผมซึ่งกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมก็มีอยู่หลากหลายกิจกรรมด้วยกันนะครับกับว่าก่อนที่เรานะครับจะเข้าไปเล่นในโหมดวันระเบิดนะครับผมผมก็ขอเข้ามาฝากด้วยนะครับผมในส่วนของ Lucky Royale นะครับผมนี่ นะครับผมซึ่งเป็น Lucky Royale ของ Gold Royale สามารถสายฟรีนั่นเองนะครับซึ่งสายฟรีนะครับผมก็สามารถเข้ามาทำการสุ่มตามล่าได้นะครับผมในส่วนของปืน Color Beat นะครับผมของ เอ็ม สิบสี่ นั่นเองซึ่งสำหรับปืนนี้ก็ถือว่าสวยงามมากๆเป็นหนึ่ง skin ปืนที่ผมรู้สึกชอบนะสวยงามมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มให้ดูกันดีกว่านะครับแบบขำๆนะครับสักรอบสองรอบนะครับนี่ผมได้มาเรียบร้อยนะครับผมเป็น skin ปืน เอ สิบสี่ นะครับหรือว่า skin ปืนใหม่นั่นเองนะครับผมมานะครับ นี่ มาผมรอบที่สองครับเมื่อกี้เราสุ่มได้แบบสิบสี่ ใช่ไหมสุ่มได้แบบสามวันใช่ไหมครับรอบนี้ก็ได้ มิเกลมานะครับรอบถัดไปครับผมปุ๊บ ได้มาเป็นกางเกงนะครับรอบถัดไปครับผมมาครับ ได้อะไรมาอีกเนี่ย ได้มาเป็นแผงที่เสบียงมานะครับผมรอบถัดไปครับผมปุ๊บ อ่าได้มาเป็นกางเกงวอร์มใช่ไหมครับมารอบสุดท้ายผมก่อนที่เราจะไปรีวิวโหมดวันระเบิดกันแล้วนะครับได้มาเป็นเสื้อกล้ามนั่นเองนะครับผมในรอบสุดท้ายนะครับผมมานะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราก็จะเข้ามาทำการรีวิวให้ดูกันดีกว่านะครับในโหมดของการเก็บกู้วัตถุระเบิดโหมดวันระเบิดนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับผมตอนนี้นะครับก็มีกิจกรรมใหม่ของโหมดนี้เข้ามาด้วยนะครับคือกิจกรรมของเก็บกู้เดือดแดนทะเลทรายนั่นเองนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมจะมีระยะเวลากิจกรรมตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนะครับไปจนถึงวันที่เก้ามีนาคมเลยนะครับสำหรับกิจกรรมเก็บกู้เดือดแดนทะเลทรายนั่นเองนะครับผมก็กิจกรรมนี้นะครับเป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับผมเพียงแค่เรานะครับ เข้ามาเก็บหน้ากากกัมมันตรังสีนะครับผมในโหมดของการเก็บกู้เดือดในโหมดทะเลทรายใช่ไหมครับอ่านะครับน่าจะเป็นโหมดทะเลทรายเนาะเก็บกู้เดือดแดนทะเลทรายนี่น่าจะหาได้จากทะเลทรายนะครับผมก็ ฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในส่วนของกิจกรรมหน้ากากกัมมันตรังสีนะครับก็สามารถเข้าไปเก็บเข้าไปตามล่าหาได้ในโหมดทะเลทรายนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่ผมเข้าใจผิดคิดว่า จะสามารถเก็บได้ในโหมดเก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับที่จริงเราจะอยู่ในโหมดทะเลทรายนะครับก็ขอฝากกิจกรรมนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็ กิจกรรมนี้นะครับเพียงแค่เราเก็บหน้ากากกัมมันตรังสีสองอันนะครับก็สามารถนำไปแลกนี่ได้ครับผมมาเครื่องตรวจจับนะครับอ่านะครับ หนึ่งอันนะครับส่วนค่าหากเก็บได้ห้าอันนะครับก็สามารถนำไปแลกได้ผมค่านิวเคลียร์นะครับหรือว่าโคเคนนิวเคลียร์นั่นเองนะครับก็หนึ่งอันนะครับก็คือสิทธิ์ขั้นสูงนั่นแหละครับแล้วก็จบท้ายด้วยหน้ากากกัมมันตรังสียี่สิบอันนะครับก็นำไปแลก skin สเก็ตบอร์ดได้เลยนะครับแอมบอร์ดนะครับแดนนรถล้านนั่นเองนะครับก็สามารถนำไปแลกได้เลยนะครับก็อันนี้จำกัดได้แค่รอบเดียวนี่จำกัดได้แค่ห้ารอบนะครับส่วนนี้ แลกได้ไม่อันสมมติคุณเก็บได้เป็นร้อยอันนะครับคุณก็มาแลกอันนี้ก็ได้ผมเพราะว่าอันนี้ นะครับผมนาฬิกานะครับแลกได้ไม่อั้นเลยนะครับซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากๆเพราะธรรมดานาฬิกาหนึ่งอันหนึ่งก็ ตีไปมูลค่า หนึ่ง diamond สอง diamond ได้เลยนะครับเพราะว่านาฬิกาซึ่งตอนนี้นาฬิกาขายแพงมากยอมรับเลยนะครับของในเกมเนาะแต่ละอย่างตอนนี้นะครับบางสิ่งก็มีโปรโมชั่นราคาก็จะลดลงนะครับบางสิ่งไม่ค่อยมีโปรโมชั่นราคาก็จะเข้าเดิมนะครับหรือไม่ก็สูงขึ้นตามระดับไปเนาะแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วนะครับเพียงแค่เราเก็บหน้ากากกัมมันตรังสีนะครับให้ครบตามที่กำหนดนะครับผมก็สามารถนำมาแลกของรางวัลเหล่านี้ก็แบบฟรีๆเลยนะครับผมมาบอกไว้ก่อน skin สเก็ตบอร์ดนี้นะครับ limited ด้วยนะครับอ่า limited edition นะครับผม โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเข้ามาทำการเล่นโหมดเก็บกู้วัตถุระเบิดดีกว่านะครับว่าระเบิดกันดีกว่าครับมา เข้าไปกันดีกว่าครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็กำลังรอเข้าเกมอยู่นะครับผมในโหมดวางระเบิดซึ่งโหมดวางระเบิดนี่ก็มาใน map ของเกาะสวรรค์นั่นเองนะครับมานะครับซึ่งถามว่าโหมดวางระเบิดนั้นเลยไหมนี่ผมไม่รู้นะเพราะว่านี่เป็นเกมแรกเป็นการแรกของผมเลยนะครับที่ได้เข้ามาเล่นนะครับผมในโหมดวางระเบิดเพราะธรรมดาผมเป็นคนแบบไม่ค่อยเล่นโหมดวางระเบิดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า วันนี้ผมไม่รู้ผมคิดอะไรอยู่นะครับอยากมาเล่นโหมดวางระเบิดเฉยเลยนะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับผมก็ เข้ามาเรียบร้อยผมในโหมดวางระเบิดนี้น่าจะเป็นการที่ให้เรานะครับวางระเบิดใช่ไหมครับระเบิดอะไรก็ได้ครับ อ่าหน้าระเบิดอะไรก็ได้นะครับผมตอนนี้นะครับเรามีระเบิดอยู่แล้วนะครับก็คือระเบิดแบบ กับดักระเบิดใช่ไหมครับขอให้เราวางกระดาษระเบิดใช่ไหมไป อ๋อไม่ใช่กระดาษระเบิดหรออ๋อนึกว่าให้วางเป็นกระดาษระเบิดนะครับ จุวางระเบิด A นะครับคือจุของเราใช่ไหมครับ ไปครับผม ขณะนี้นะครับเราพยายามบุดไปแบบ แบบไม่ให้ใครรู้เลยนะครับตอนนี้ คือมาขึ้นบนไม่ได้เลยเนี่ย เรียบร้อยผมเสร็จไปหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ ทีมนั้นเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับผมตอนนี้ก็ เก็บไว้เต็มที่เลยครับกระสุนปืนนี่เยอะมาก ช่วยเพื่อนหน่อยแล้วกันครับตอนนี้นะครับ โอเคครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ เข้าไปทำการช่วยเพื่อนเรียบร้อยนะครับผมตอนนี้เราไปฝ่ายชนะเลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราชนะเรียบร้อยนะครับคุณเป็นทีมป้องกันนะครับผมอ๋อนะครับเราไม่ใช่ทีมวางระเบิดนะครับแต่เราเป็นทีมป้องกันระเบิด ใช่ไหม ตอนนี้นะครับผมขอซูมแมปให้เรามาเกิดที่หอดูดาวนะครับผมแต่ว่าเราวางระเบิดไม่เป็น ไม่รู้ว่าระเบิดมาวางยังไงนะครับใครรู้ก็บอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะว่าเราเป็นแบบ ผู้เล่นมือใหม่นะครับผมก็เลยไม่รู้วิธีวางระเบิดนะครับ โอ้สวยผมมีสองคนนะครับ ผมสู้ไม่ไหวก็ได้เพียงแค่คนเดียวนะครับผมสู้แบบใกล้ชิดเลยนะแต่พอมาสองคนนะครับผมเห็นแล้วผมแบบ รู้เลยนะครับว่าไม่ไหว <laughs> สองคนอยู่มาโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ครับคนหนึ่งนะครับผมเราพลาด อ่าคนนี้มีปืนลูกซองนะผมได้เปรียบแน่นอนครับเพราะเขาใช้ปืนลูกซองนั่นเองนะครับเอาเอาแบบนี้เสียเปรียบแน่นอนครับ เราช่วยเพื่อนง่ายเลยนะครับจะระเบิดในอีกห้าสิบวินาทีนะครับ ก็คือพวกนายจะก็ไปเก็บกู้วัตถุระเบิดให้ได้นะครับผมเพราะว่าทีมเราไปโควานใช่ไหมครับผมไปทีมสีแดงหรือเปล่าครับหรือว่าทีมสีฟ้าสีฟ้าเนาะ โหมดนี้ก็สนุกเหมือนกันนะเป็นโหมดวันระเบิดนะครับผมอ่าให้เราแล้วก็ให้เราใครไปไฟเก็บกู้ก็ให้เก็บกู้วัตถุระเบิดนะครับผมใครไปฝ่ายวางระเบิดก็ให้ไปวางระเบิดนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมเหลือแค่ยี่สิบวินาทีนะครับผมระเบิดก็กำลังจะทำงานแล้วนะครับ ก็คือว่าทีมสีแดงนะครับจะก็รีบไปเก็บกู้วัตถุระเบิดให้ได้ใช่ไหมครับในส่วนของทีมสีแดงเพราะมิฉะนั้นคือ จะเรียบร้อยนะครับผมแต่ตอนนี้ทีมผมตายหมดทีมเลยนะครับก็เลยเป็นสิ่งที่แพ้นะครับ ขอใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะผม ระเบิดอยู่ไหนครับในหาช่วยหาระเบิดหน่อยครับ ซี สี่ นี่คือระเบิดแน่นอนนะครับผมในส่วนของ ซี สี่ นะครับ มาครับผมตอนนี้เราแอบก่อนครับเราซุ่มเลยครับผม ตอนนี้เราเฝ้าระเบิดอย่างดีเลยครับผมมาครับไม่รู้จะเหลืออะไรดีนะครับผมตอนนี้คิดได้แค่ว่าเราก็เฝ้าระเบิดแล้วกันนะครับ มาครับผมเอ้า สวยครับขอมาครับกระจกแล้วเนี่ยโอ้สวยกันแล้วผมคิดว่าเขาอยู่ด้านบนครับ ที่ไหนได้ขอมาคาง กระจกครับผมหน้ากากนะครับ เรียบร้อยผมแจ่มครับ ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะผมอ่าช่วยผมหน่อยเอาตอนนี้คือสามารถปั๊มยาก็ด้วยช่วยก็ด้วยใช่ไหม สุดยอดเลยนะฮะอัปเดตเข้ามาใหม่นี่ดีมากเลยนะครับ ช่วยด้วยครับผมมาครับตอนนี้ขอ อนุญาตนะครับเข้ามาแบบปั๊มยาก่อนนี่กระโดดดีใจมาก ไปฝ่ายชนะทันทีเลยนะครับเพราะว่าก่อนนี้ระเบิดทำงานเรียบร้อยนะครับ โอเคผมก็รอบนี้มาอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับผมมาครับ ขอใช้เป็นปืนฟรีพลังแล้วกันนะครับผมตอนนี้ ตอนนี้นะครับผมกำลังจุดชนวนนะครับอีกหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีชนวนก็กำลังจะจุดแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเรามีโอกาสเป็นฝ่ายชนะไหมครับก็มีโอกาสนะ ไม่ใช่ว่าแพ้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเรามีโอกาสเป็นฝ่ายชนะแล้วนะครับ อันนี้ผมแอบดีกว่าครับ แอบก่อนนะครับเดี๋ยวมามานะครับเราจะได้สู้ได้เลยนะครับเข้ามามานะครับเพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมาคันไหนมาคันทิศเหนือมาคันทิศใต้มาคันด้านล่างมาคันด้านบนใช่ไหมครับเราไม่รู้ว่ามาคันไหนนะครับแต่ว่าถ้าหากเราไปการซุ่มนะครับผมก็จะทำให้เรารู้ว่าพวกมันจะมาคันไหนถ้ามาผ่านเราไปเราจะได้รู้นะครับแต่ว่าถ้ามันไม่ผ่านเราไปเราก็จะไม่รู้นะครับผม เสียดายมากๆเลยนะครับขณะนี้เวลาของเราก็จะหมดลงอีกแล้วนะครับครั้งที่เกมนี้ยังไม่จบเลยนะแต่เวลาเราจะหมดแล้ว เสียดายมากๆนะครับผม ไปครับ ขณะนี้ออกไปไม่ได้ด้วยดิอ้าว ผมเห็นแล้วพวกนั้นไม่รู้ว่ายังมีกี่คนนะครับเราประมาทไม่ได้เลยนะครับถ้าผมออกไปแล้วผมประมาทเท่ากับว่าผมแพ้เลยนะครับเราประมาทไม่ได้ แต่เดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่ช่วยเพื่อนนะครับ ถามว่าแบบนี้ดีไหมแบบนี้ก็ดีนะที่แอบเยอะนะครับผมแบบนี้ที่แอบเยอะ เมื่อกี้เกือบตายผม เรียบร้อยครับ เก็บอีกหนึ่งครับผมก็สถานการณ์ก่อนนี้ถ้าดูก็น่าจะพอเดาออกนะครับว่าทีมผมชนะหรือว่าจะทีมฝ่ายตรงข้ามชนะเนาะเพราะสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมก็จะเป็น สี่หนึ่ง แล้วนะครับผม สี่หนึ่ง แล้ว นะครับผมมาถ้ารอบนี้ผมชนะอยู่ก็จะเป็น สี่หนึ่ง แต่ว่าถ้าหากแพ้ก็จะไม่ใช่ สี่หนึ่ง นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมในโหมดวันระเบิดนะครับผมผมก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมในโหมดนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกัน ในการที่เราเข้ามาเล่นให้ดูก็เป็นแค่ตัวอย่างนะครับผมในส่วนหนึ่งของคลิปเท่านั้น นะครับผมเพราะว่าเวลาของเรานะครับหมดลงเรียบร้อยนะครับผม ก็ ค่ะเพื่อนๆนะครับผมแต่ละคนนะครับชอบดูคลิปนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับอ่านะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับผมที่ เข้ามารับชมใหม่นะครับผมก็ ฝากกด subscribe กันด้วยนะครับแล้วค่อยมาพบกันใหม่นะครับผมในคลิปหน้านะครับผมกันว่า สำหรับคลิปนี้นะครับผมผม คี ดับเบิลยู เอส นะครับผมในการที่ได้เข้ามาเล่นในโหมด วันระเบิดนะครับผมก็จะก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆนะครับผมจบ คลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไปไปกับเพื่อนๆสวัสดีครับ อ้าวจบเกมพอดีเลยครับ <laughs> แปลกมากเลยนะจบเกมพอดีครับผม